สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเนาะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกันอีกคือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้อง อยู่ไห่อยู่หน้าคือเก่าบ่ได้ไปทางใดเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็ ออกมา เอ่อบ้านนั่นเคียนพี่แหละพี่น้องมานาตัวนี้เนาะ มานาที่เศร้านี่แหละมาอันมาสีดยาพี่น้อง มาสีดอัน ยาให้เข้าเนาะ นี่แหละนี่ สูตรยาที่ใส่เนาะพี่น้อง กระปุกนี่ นี่ สูตรยาที่เราใส่ เห็นบ่ ก็สิเป็นรูป ห่วงเข่าเนาะ ผลไม้อัน อุ้ย <laughs> ผลไม้ทุกชนิดนั่นแหละพี่น้องนี่ สีดมันสีดอ้อยสีดข้าวเนาะ หรือว่าต้นยอกต้นยาง พืชผักเนาะพี่น้องสีดขาพุ่งขาเพียอะไร ขาซีเมนเนาะ อันนี้ยาตัวนี้เป็นนั่น บุญมา พาสโก พาสโก ยาที่สามารถปอใส่ สีด เออแพงอยู่ได้พี่น้องเอ้ยหกหกร้อยหกร้อยห้าสิบ เอ่อสีของยากับสีสีเขียวเขียวเนาะ เขาใส่ แต่ว่ากลิ่นอืมแห้ง แดดพี่น้องแดดแห้งเนาะ ก็เลยสีดตอนแรกเอาเพราะว่าตอนเช้าเผื่อเขามามันกระแดดเลยเขาบอกเขาว่าให้สีดตอนแบบแดดอ่อนเนาะก็คือเป็นช่วงตอนยามแรงพี่น้อง เพราะว่ายามเช้าเผื่อมาฮอดก็สวย แดดก็แห้งเนาะเพอฝน บ่ได้ตกพี่น้องช่วงนี้ มาสีดอ่าอันนี้ค่ะ เดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิอ่านเนาะให้ฟังซะก่อน <laughs> วิธีใส่เนาะพี่น้องเพิ่นบอกว่าใส่ตามอัตราส่วนต่อน้ำซาวลิตรเนาะ หนึ่งปิ๊บ สีดพ่นทุกเจ็ด ห้าสิบวัน หมายถึงสีดแล้วก็ประมาณเจ็ดห้าสิบมื้อ จึงจะเห็นผลมั้งเนาะ <laughs> บ่เคยใส่เลยพี่น้องปีปีแรกของปีนี้เนาะที่เราได้ใส่ยาแบบนี้ส่วนใหญ่เขาใส่เป็น ปุ๋ย บำรุงรากลำต้นใบดอกและผลเด้ เพิ่มผลผลิตต่อไร่สูงน้ำหนักดี เจริญเติบโตเร็วรสชาติดี ผิวสวยว่า คันว่าผิวสวยนี่ก็ค่อยพ่นค่อยค่อยก็สิสวยอีกบ่ <laughs> ว่าซ่าน เนื้อแน่น คือสิบ่เฒ่าจักเถื่อนเนาะพี่น้อง <laughs> เนื้อแน่นว่าสั้น แต่กลิ่นแห้งแห้ง ส่วนผสมที่เป็นประโยชน์ทำให้ พืชเจริญเติบโตเป็นอย่างไร เอ้ยเป็นอย่างต่อเนื่อง และรวดเร็ว ช่วยให้พืชช่วยให้พืชเจริญเติบโตอย่างแข็งแรงมีผลทำให้ โรคและแมงศัตรูพืชเข้ามาทำลายได้ยาก ช่วยทำให้พืชออกดอก ติดผลและเก็บเกี่ยวได้เร็วขึ้นช่วยเพิ่มผลิต โดยการเพิ่ม เนี่ยวะปริปริมาณ ปริมาณดอกเพิ่มขนาดผลตลอด ตลอด จน เพิ่มสีสันและรสชาติของพืช ช่วยป้องกันและแก้ ปัญหาโรคขาด อันเอียวธาตุอาหารของพืช ช่วยให้การออก งอก เร็วขึ้น และ ต้นกล้าแข็งแรงโดยการ แช่เม็ดพันธุ์ หัวพันธุ์ และกิ่งพันธุ์ก่อนนำไปปลูก ฉีดพ่นก่อน ย้ายกล้าทำให้ กล้าที่ย้ายไปปลูก ตั้งตัวได้เร็วและแข็งแรง เขาก็มีข้อแนะนำนำด้วยพี่น้องเอ้ย ไม่ควรฉีดพ่นช่วงอาการร้อนจัด ช่วงที่เหมาะคือเช้าหรือเย็น ลมสงบแม่นพี่น้องนี่ ฝนไม่ตกขณะที่ขณะเป็นต้นกล้าขณะแตกใบอ่อนขณะออก ขณะ <laughs> ขณะออกดอกและ ขณะติด ติด ติดผลเล็กๆควรใช้อัตราต่ำใช้ได้กับพืชทุกชนิดและใช้ร่วม กับสารป้องกันกำจัดโรคและแมงทุกชนิด ปิดฝาแล้ว รีบ เปิดแล้วรีบปิดทันทีและเก็บไว้ในที่ร่ม ต่อน้ำซาวลิตรเนาะพี่น้อง เอ่อ หาเบิ่งยากยากเนาะ สิบนี่ อะไรที่สามสิบห้าหกสิบนี่คืออย่าง ต่อน้ำซาวลิตร เออมีซาวมีซิบคือกัน นี่ ในผามันมีบอกเนาะแต่ว่ามันบ่แจ้งพี่น้องมันสีคือกันเนาะเลยเบิ่งยาก เขาให้สีดตอนแบบโฮมๆลมบ่แห้งเลยพี่น้องบางทีก็สีดไปสีดมามันก็สิมีลมแหน่แหละเนาะ <laughs> สีดก็จักมือได้ละสิแล้วพี่น้องมันเมื่อยมันหนักเนาะ โอเคพี่น้องมื้อนี้ก็บ่ได้ไปทางใดเนาะมีแต่อยู่น้ำไห้น้ำนาแล้วก็สิพาพี่น้องไปหาสีดเข่าคือเก่าเนาะเข่าก็ซึ่งช่วงนี้ก็สีดได้แล้วก็ช่วงหมากอีกก็สีดได้เนาะเขาให้ระยะเวลาคือซาวมือห้าสามสิบมือพี่น้องเนาะคอยสีด สีดไปแล้วครั้งหนึ่งนะแบบ ระยะเวลาของมันซาวมือหรือว่าสามสิบมือเนาะพี่น้อง เขาก็ สีดตอนเข่ากำลังตั้งท้องแล้วก็ ถ้ามันออกห่วงอีก เนาะ ตอนนี้ก็สีดได้พี่น้องบ่เป็นหยังเนาะเขากำลังแต่งโตคือ ในนี่มันมีบอกเนาะแบบเขากำลังแต่งโตเขาก็สามารถสีดได้ หกร้อยห้าสิบบาท บุญมา บุญมา หกร้อยห้าสิบบาทพี่น้อง ต่อกับบรุษให้ไม่ค่าก็ได้ อุ้ย ไปพี่น้องไปนี่ ไปสีดเข่ากันเนาะ ฮ้อน แต่ว่ามันอากาศมันอันนั้นแหละก็ได้แน่แหละพี่น้อง มันก็สิเอาเนี่ยจักหน่อยเนาะ นี่ก็เป็นเข่าที่เฮามาสีดแหละพี่น้องเนาะ เอ่อเมื่อวานนี่ก็มาสีดคือกันพี่น้องอันเจ้าของหน้าเพิ่นมาท่วงเนาะพี่น้องว่าป้าดเจ้านี่เฮ็ดนางงามอหลีเพิ่นว่า <laughs> เพิ่นมาท่วงเมื่อวานตอนค่ำๆเนาะสาวปอก็กลับบ้านค่ำเติบเมื่อวานนี่พี่น้อง เนาะเพิ่นมาท่วงว่าเจ้านี่เฮ็ดนางงามอหลีงามกว่า เราเฮ็ดทุกๆปีแล้วอ่ะ งามกว่าเราเฮ็ดแล้วอ่ะกะ เฮาก็ได้ยินแบบนี้เฮาก็ดีใจขึ้นมาหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเพราะว่า <laughs> คนเสาหน้าคือเฮาก็ไม่เห็นเจ้าของหน้าเพิ่นท่วงว่าสิกะดีใจอยู่เนาะพี่น้องเนาะที่ มันงาม <laughs> หลายคนก็ท่วงว่ามันงามเนาะพี่น้อง เฮาก็ดีใจอยู่แต่ว่าเข้านี่ก็เสียดายที่มันบ่แตกกอใหญ่ปานใดหั่นแหละพี่น้องนี่ กอมันก็บ่ใหญ่ปานใดเนาะเพราะว่ามันขาดน้ำช่วงเฮาดำหน้าบ้านอะไรพี่น้องเพราะว่าคันแท้หน้าเฮาขาดเฮาจนบ่มีเวลามาอันมาอัดน้ำไว้เนาะเขาเลยแตกกอบ่ใหญ่ปานใดพี่น้องเนาะ แต่ว่าได้สำนีก็โอเคแล้วพี่น้องมันก็งามอยู่ก็โอเคแล้ว <laughs> เพราะว่าเจ้าของหน้าที่เราเห็นค่ะเพราะว่าเราหน้าเราลายเราดูแลบ่ทั่วถึงมันก็เลยบ่งามปานใดเนาะอันนี้สาวแมงปอก็ถือว่าดูแลสุดๆเลยพี่น้อง <laughs> สุดๆแล้ว <laughs> ก็ได้ซ้ำนี่แต่ก็บ่ฮู้สิได้หลายกะคันได้ร้อยกะหรือร้อยปลายกะสาธุเนาะพี่น้องก็ให้เป็นบุญแน่ <laughs> เฮ็ดนาได้ข้าวร้อยปลายเนาะเพราะว่าเฮาบ่เคยได้ข้าวขนาดนี้เนาะอีกอย่างเฮาก็เศร้าเพิ่นเนาะพี่น้องก็ สาธุแหละเนาะ ให้ออกดอกฮวงให้มีแต่ฮวงใหญ่ๆเต็มๆเด้อ ภาวนาเอาพี่น้อง <laughs> เขาก็โอเคพี่น้องเพราะว่าตอนนี้ กำลังกลมเนาะ ตอนนี้เขากำลังแบบเริ่มกลมนี่ บ่อนกลมกว่านี้ก็มีพี่น้องเนาะนี่ มันกำลังแบบแต่งโตพี่น้อง บ่อนใหญ่กว่านี้ก็มีได้พี่น้องเอ้ย ให้ตัวกลมแห้งกว่านี้ก็มีเลยเนาะบางคนกะเข้าจนออกเป็นห่วงเลยก็มีพี่น้อง อันนี้ก็เป็นเป็นบรรยากาศแบบ สี่โมงปลายสิเข้าห้าโมงพี่น้องช่วงนี้เขาสิลงมาสีดเนาะ เมื่อวานก็มันสีดคำเติบเมื่อวานก็พอดีเจ้าของนาแล้วมานั่งเว้านำก็เลยเว้ากับเพิ่นเนาะก็ดีใจโอเคพี่น้องบัดนี้พาพี่น้องไปสีดยาก่อนก่อนมันสิค่ำสิมืดเนาะเดี๋ยวเมื่อค่ำเมื่อมืดมันอันตรายต่อเส้นทางเขาเมื่อมันก็ไกลเติบเนาะพี่น้องปะ ลุยบัดนี้พี่น้อง เมื่อยน้ำอิ่วก็พอแล้วเนาะ บุญมาพี่น้อง เมื่อยคือกันเลยพี่น้องเลย เนาะ เมื่อยอิ่วแล้วก็ ไล่น้ำแขน เฮ้ยกบ กบแล่นพี่น้อง เอาบ่ได้ดอก ลงน้ำก็แล้ว จักสิได้จักให้เลยพี่น้อง ได้จักให้ก็เอาเนาะ เขาก็อยากสีดพี่น้อง ปูก็อยากเก็บเอ้า อันนี้เพิ่นขึ้นมาอยู่ทั้งโคกเนาะ สงสัยมาตากแดดพี่น้อง งมใหญ่ๆเลยปูนะ ตอนนี้เก็บกำลังได้แม่ ถุงยางหนึ่งเนาะ เมื่อยพี่น้อง หาเก็บตาม ไหหน้าไปนำนี่แหละ แนมไปนำเนาะอาหารเสริมพะนะ <laughs> บางที่เพิ่นไต่ขึ้นงมงมงวยเส้นปอก็เก็บอันนั้น รู้เลยพี่น้องนี่ บนที่เฮาอัน อันนี้รู้พื้นนะเนาะนี่ ไหลทะลักพื้น เฮ็ดดีสันได้เขาก็ต้องรู้เนาะ ไป สีดอีกจักหน่อยก็เมื่อเลยพี่น้อง เพราะว่าค่ำแห้งเลย ตะเวนตกดินเลยเนาะ ปิดหน้าบ่ได้พี่น้องใจสิขาดเนาะปิดหน้าบ่ได้แล้วเวลาเฮาเฮ็ดเวียกเมื่อยๆแล้วใจเฮาสิขาด มันหายใจบ่ออกเนาะพี่น้องโอ้ย ก็เลยว่าอืมบ่ปิดแหละ เพราะว่ามันก็ค่ำแห้งเลยเนาะพี่น้อง <laughs> ก็ฟ้าวๆสีดแน่พี่น้อง ฟ้าวๆแน่เนาะ หน้าก็บ่ปิด ย่านว่าสิงามคือเขาพี่น้อง คือสารเคมี เปียกไปเลย เสร็จเรียบร้อย ยังให้นี่พี่น้อง คำแล้วพี่น้อง <laughs> บุกเนาะฮ้อนแห้ง ถอดเสื้อออกเบิดเลย ฮ้อนแห้งเนาะพี่น้องก็ตอนนี้ตะวินก็ตกดินไปที่ห้อยแล้วก็เลย บุกให้มันแล้วซะเนาะภายในมื้อนี้มื้ออื่นก็สิได้บ่ต้องมาพี่น้อง <laughs> สองมือเนาะสีดสองมือสีด สีดเฉพาะแต่ยามค่ำเนาะพี่น้องเพราะว่า เฮามากับซอยและสีดกลางเว้นมันบ่ได้พี่น้องเนาะ สีดยามค่ำว่าสิไข่แน่พี่น้องแบบ ยังมีน้ำตกค้างเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้กาขอลาพี่น้องไว้เพียงสำเด้อมากกะอย่าลืมกดแชร์กดไลค์เนาะกด subscribe ที่สำคัญก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเนาะพี่น้องจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องสาวปอห้วยยางเนาะ กะ สำคัญเนาะพี่น้องกะอย่าข้ามอันโฆษณาของสาวแมงปอเด้อเพื่อให้มีรายได้เนาะให้ได้เป็นค่าขนมเนาะก็ว่าได้เนาะพี่น้องกะ ขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆเนาะที่บ่ได้ข้ามโฆษณาพี่น้องกะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อสำหรับคลิปนี้ก็อำลาพาจากเนาะพี่น้องกะแล้วเวียกแล้วตอนนี้กะสิพากันเมื่อยพี่น้องมันมืดแหละ สบายดี